มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา
ท่านนะครับวันนี้สวมเสื้อสีขาว เพื่อที่แสดงออก
ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า
ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวตำบลพันท้ายนรสิงห์ของเรา
ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โก
พี่น้องครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์พร้อมทีมงานนะครับข้าราชการพนักงานผู้นำชุมชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ง เริ่มวันใหม่ร้องเพลงชาติไทยอย่างภาคภูมิ เชิดชูธงไตรรงค์ให้สูงสุดเสียดฟ้า ระลึกถึงบรรพชนผู้หาญกล้า สละชีพมาร่วมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย หน้าที่เราช่อสะอาดต้องสืบสาน บอกลูกหลานเดินตามรอยดำรงไว้ ชาติและศาสน์กษัตริย์
การทุจริตคอร์รัปชันนะครับในทุกๆรูปแบบของ
ยืนเหนือสิ่งอื่นใด เอกลักษณ์ความเป็นคนไทยอย่าให้ล้มเลือน
ในระดับ
มุ่งมั่นและยืนหยัด
น้องครับตำบลพันท้ายนรสิงห์ของเราจะต้องปราศจาก
ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน คอร์รัปชันจะต้องสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง